สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังในช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแปลงเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้วก็จะมาบอกเล่าถึงปัญหาที่ทุกคนเจอ คล้ายๆและมันเหมือนกันนะครับผมก็คือปัญหาเวลา เจอกระทบอากาศนะครับผมทำให้ข้าวนั้นออกรวงไม่สม่ำเสมอ แล้วพอออกรวงมานะครับผมก็จะเจอปัญหาออกรวงไม่สุดนะครับ แปลงนี้เอาให้ดูก่อนนะครับ89เนาะ วันนี้วันที่74แล้วนะฮะซึ่งถ้าตามอายุจริงๆเนี่ย74เนี่ยต้องโค้งงวยแล้วนะฮะต้องโค้งงวยแล้ว และฉีด รับรวงได้แล้วนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมเพิ่งออกมายังไม่สุดดีนะครับผมยังไม่หมดดีด้วยนะครับผม บางส่วนก็ยังไม่หมดดีนะฮะ ก็ถ้าเปรียบกับฤดูปกติก็คืออยู่ ล่นระยะ เกินระยะเวลามาประมาณ10 14 วันนั่นแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูรวงก่อนนะครับรวงที่ออกมาก็ถือว่า สุดแต่ยังไม่ดีนะครับ ก็ยังไม่ 100% นะครับผมก็ยังสุดอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ดีนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะฮะก็ยังถือว่า ออกสุดนะครับผมแต่ก็ยังส่งไม่สวยปกติแล้วถ้าหน้าปกติหน้าร้อนนะครับ จะส่งขึ้นมาประมาณ1 นิ้วเลยนะครับผมซึ่งจะส่งมาสุดกว่านี้นะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่แล้วแปลงนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ยังถือว่าออกสุดนะแต่ว่าแค่ว่ามันส่งแบบ สุดไม่สวยมากนะครับผมเรื่องคอรวงนะเรื่องคอรวงเรื่อง ก้านชูต่างๆเรื่องระแงะต่างๆเรื่องเมล็ดต่างๆไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ถือว่าแกร่งดีนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าแกร่งดี ไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับผมอันนี้เอาให้ดูก่อนเนาะนะครับผมโดยส่วนใหญ่นะในภาพรวมนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของปลายรวงขาว ในแปลงนี้ก็ ไม่มีสักเท่าไหร่ มีอยู่บ้างนะครับผมเป็นบางรวงนะครับผม นี่ ก็เห็นอยู่เป็นบางรวงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ เนาะก็ผมจะมาบอกทุกคนนะครับผมว่า ทำไมเหตุการณ์ ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เนาะนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งแหละ อากาศเป็นตัวกำหนดเลยนะครับผมอากาศเป็นตัวกำหนดเลยทำให้ข้าวเรา ออกรวงไม่สม่ำเสมอ นะฮะแล้วก็สองก็คือในเรื่องของการปรุงแต่งธาตุอาหารนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเจอ สภาพโดยทั่วไปโอ้โหออกไม่สวยเลยนู่นนี่นั่นนะครับผม ก็คือเราปรุงแต่งธาตุอาหารยังไม่เพียงพอนะครับผมบางคนออกไม่สุดนะครับผม นะบอกว่าไปโทษแต่อากาศเลยอย่างเดียวก็โทษได้นะครับผมแต่จริงๆ อากาศก็เป็นแค่ปัจจัยนะครับผมแต่ว่าการดูแลเรานะฮะการดูแลของเรานั่นแหละนะครับผมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้เนี่ยผมเจอเมล็ดด่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ผมทิ้งการฉีดพ่นมาเนี่ยเกิน แต่20 วันแล้วนะครับผมโดยปกติแล้วนะผมจะฉีดห่างกันแค่14 วันแต่ทีเนี้ย มันก็ด้วยภาวะที่เราเจอ ข้าวกระทบหนาวออกรวงไม่สม่ำเสมอด้วยแล้วก็ทั้ง ปัจจัยต้นทุนการผลิตนะครับผมที่จะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่า นับ 14 วันเนี่ยมันต้องฉีดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มต้นทุนการผลิตเข้าไปนะมานั่งดูแล้วนะครับผมคำนวณดูแล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอฉีด ตอนที่จะรับรวงทีเดียวเลยนะครับผมซึ่งก็อีกประมาณสัก4-5 วัน นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมที่คนหลายๆคนเจอนะครับผมออกรวงไม่สุดบ้างอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าหนึ่งนะครับ อากาศเป็นปัจจัยเนาะสองก็คือการปรุงแต่งธาตุอาหารบางคนเนี่ยมีจะบอกใส่ปุ๋ย2หน3หนก็ยังเป็นนะ3หนก็ยังเป็น นะคือผมก็บอกตรงๆแหละว่าจะใส่5หนก็ยังเป็นแหละเพราะว่าหนึ่งอากาศอย่างนี้นะครับผมธาตุอาหารมันถูกตรึงนะครับผมหว่านลงมาในดินนะครับผมดินตรึงถ้าธาตุอาหารไม่ปลดปล่อยออกมาให้ ข้าวเราได้กินอย่างเต็มที่นะครับผมมันจะทำให้การเจริญเติบโตการออกนะครับผมมันไม่ส่งไม่สุดนะครับผมและก็ไม่ยอมให้ทางใบนะครับผมอีกอย่างหนึ่งช่วงเล็กๆนะครับผมไม่ยอมดูแลบอกว่าเฮ้ยข้าวยังดูยังได้อยู่ยังดูดีอยู่อะไรเงี้ยหรือบางคนบอกว่าโอ้ยข้าวมันไม่โตเลยมันเล็กอยู่ก็ไม่ยอมใส่ปุ๋ยสักที ได้กำหนดอายุแล้วก็ไม่ยอมใส่ปุ๋ยสักที ผมบอกว่าข้าวเบานะครับผมใส่ปุ๋ย15วัน16วันบอกโอ้ยมันยังเล็กนิดเดียวเองจะใส่ทำไมนั่นแหละคือ จุดเริ่มต้นเลย จุดเริ่มต้นของความเสียหายเลย ไม่ใช่ว่าโอ้ยข้าวไม่โตไม่อะไรแล้วก็ไม่ยอมใส่ทีนะครับผมยิ่งไม่ใส่มันก็ยิ่งบวกไปอีกบวกไปอีกนะครับผมสังเกตว่า ไอ้ของผมเนี่ยผมบวกกันแค่10วันเนี่ยถือว่าเป็นปกตินะ บางคนเนี่ยบวกไปเกือบ20วันก็มีนะครับ ไม่ได้ว่ามาแซวมาอะไรนะครับผมซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ คือการดูแลของเรานี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมไม่ใช่ว่า อากาศอย่างเดียวนะครับผมอากาศเราหนีไม่พ้นเนาะแต่ว่าการดูแลของเราเนี่ย โอ้ย ผมถือว่าเป็นเรื่องเบอร์ต้นๆเลยที่ทำให้ ข้าวเราเสียหายได้โดยง่ายนะครับผมเนาะดังนั้น วันนี้นะครับผมจะมาบอกให้ว่าการดูแลใส่ใจปัจจัยเนี่ยนะครับผมสำคัญมากๆนะครับผมถึงเวลาเราต้องใช้ถึงกำหนดการเราต้องฉีดนะครับผมไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นปล่อยให้มันหนักแล้วเราค่อยไปตามนะครับผมแบบนั้นอ่ะมันไม่ค่อยได้นะครับผมแบบนั้นมันจะไม่ได้เลยซึ่ง อาการของข้าวที่เกิดจากนู่นจากนี่นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเกิดจากเราทั้งนั้นนะครับ แล้วยิ่งมาบอกว่าให้เป็นการเพิ่มต้นทุนใช่ครับเป็นการเพิ่มต้นทุนแต่ถ้าคุณทำไม่ได้เกวียนไม่ได้ตันเนี่ย อันนั้นอ่ะยิ่งทำให้เสียหายอีกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ข้าวเอาราคามีใครได้ถึง 8,000 ไม่ได้แทบจะไม่มีนะครับผมนี่ไอ้ข้าวฤดูพวกนี้ยังไม่ออกนะเป็นเดือนนะครับเนี่ยเป็นเดือนนะฮะถึงจะได้เกี่ยวนะครับ พอออกมาชนกันเป็นไงครับผมราคามีโอกาสร่วงอีกนะครับผมยิ่งถ้าทำไม่ได้เกวียนเป็นไงครับผมพังครับ ยิ่งเสียหายเลยยิ่งเสียหายกันไปใหญ่เลยดังนั้นอ่ะยิ่งถ้าไม่ดูแลยิ่งไม่ได้เกวียนพอยิ่งไม่ได้เกวียนผลผลิตเสียหายก็ยิ่งราคาก็ยิ่ง ได้น้อยลงไปอีกนะครับผม แล้วทีนี้ถามว่า ลงทุนห่างกันแค่หลักมันหลักร้อยแหละเอาจริงๆลงทุนห่างกันแค่หลักร้อยเนี่ย คนที่ได้เกวียนคนที่ไม่ได้เกวียนใครเสียหายหนักกว่ากันนะครับ ก็คือคนที่ลงทุนน้อยนี่แหละครับผมจะเสียหายหนักกว่า อันนี้คือคิดผลกำไรนะครับผมให้คิดผลกำไรด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าทำเอาหน้าเอาตานะครับผมทำงานเนี่ยทำเอาหน้าเอาตาไม่ได้มันทำเอาเงิน นะครับผมอันนี้คือพยายามมาบอกให้ทุกคนนะครับผมว่าลองไปปรับประยุกต์ใช้วิธีการของตัวเองนะครับผมข้าวเนี่ยถามว่ามันเสียหายไหมมันเสียหายอยู่แล้ว ไอ้นี่แปลงนี้ก็ทำใจเหมือนกันว่าเนี่ย มีเมล็ดด่างแน่นอนนะครับหนีไม่พ้นหรอกมีแน่ๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ทำใจไว้แล้วว่าเราฉีดห่างกันขนาดเนี้ย ยังไงก็ต้องมีนะครับปกติผม14วันผมฉีดอันนี้ห่างมาเกือบจะ20วันแล้วนะครับผมยังไม่ได้ฉีดเลย นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละอากาศมันก็ดึงแล้วสองก็คือเราคำนวณแล้วโอ้มันก็ไม่ไหว นะเราก็เนี่ย ก็ลดพอลดต้นทุนถามว่าเราจะเสี่ยงไหมเราก็เสี่ยงกับการที่เราจะเสียหายไง นะครับผมแค่นั้นแหละนะฮะแค่นั้นเลยที่เราจะเสียนะครับแต่ทีเนี้ย ถามว่าเรารับได้ไหมนะครับ ผมก็มั่นใจว่าข้าวแปลงนี้มันก็ให้ผลผลิตที่ ได้ดีพอสมควรนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะผมว่าต้องได้ดีพอสมควรดังนั้น เลยมาคำนวณแล้วว่าการลดให้เสียหาย แค่หนึ่งครั้งหรือครั้งหนึ่งที่เสียหายเนี่ยมันก็ยังพอรับได้นะครับผม ก็เลยยอมเสียหายไปนะครับผมยอมที่จะไม่ลงทุนตรงนั้นไปนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมวันนี้ผมถึงมาบอกว่าไอ้สาเหตุที่ข้าวออกรวงไม่สุดด้วยนะครับผมอย่าโทษแต่อากาศนะครับผมโทษตัวเองด้วยให้โทษตัวเองด้วยนะครับผมว่าบริหารไม่เต็มที่หรือยังใส่ทางใบด้วยไหมหรือใส่แต่ทางรากอย่างเดียวหรือคุณไม่ฉีดฮอร์โมนอะไรเลยคุณไม่เติมธาตุอาหารรองอะไรเลยนะอะไรเงี้ยคุณอยากได้ผลผลิตเท่าเขาแล้วก็เป็นไปไม่ได้ นะครับผมดังนี้ มาลองปรับประยุกต์ใช้วิธีการกันดูครับว่าสิ่งที่เราทำณปัจจุบันนะครับผมกับคนอื่นทำอ่ะ แปลงก็เหมือนกันข้าวก็เหมือนกันทำไมเราได้ไม่เหมือนเขาเราได้มากกว่าเขาด้วยเราได้น้อยกว่าเขาถ้าเราได้มากกว่าเขาโอเคครับผมเรามาปรับประยุกต์ให้เราของเราดีขึ้นไปอีกแต่ถ้าเราได้น้อยกว่าเขาเราต้องไปหาวิธีการว่าทำไมเราถึงได้น้อยกว่าเขาทำไมเราถึงทำแบบเขาไม่ได้นะครับผมเราต้องไปหานะครับผมเนาะข้าวแปลงนี้ก็ เป็นครูนะครับผมพืชมันเป็นครูเราเสมอนะครับผมอากาศอะไรพวกนี้มันเป็นครูเสมอเราต้องหมั่นศึกษาเราต้องตั้งใจดูเขาเราต้องตั้งใจ บริหารจัดการเขาให้ได้เต็มที่นะครับผมวันนี้ผมถือว่ามาบ่นแล้วกันนะครับผมว่า คือผมฟังทุกคนมาออกรวงไม่สุดใช้อะไรคือข้าวไม่เต็มเม็ดใช้อะไรคือบางทีมันไม่ได้เป็นเพราะว่าใช้อะไรอะครับมันเป็นเพราะว่าเรานั่นแหละที่เราไม่ยอมใช้อะไรตอนไหนแค่นั้นเองเราบริหารจัดการไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับผมก็วันนี้เลยเอามาบ่นให้ฟังนะครับผมเนาะขออภัยที่ค่อนข้าง มีอารมณ์นิดนึงนะครับผมแต่ก็ผมก็พยายามที่จะอยากให้ทุกคนได้ผลผลิตที่ดีๆนั่นแหละนะครับผมที่มานั่งเล่าอยู่ตรงนี้นะครับผมคือผมเองก็ไม่ได้ใช่ว่ามาเก่งแค่ทีเดียวนะครับผมกว่าเราจะผ่านมาได้เราใช้ทั้งประสบการณ์และใช้ทั้งความรู้ที่ เราศึกษามาร่ำเรียนมานะครับผมกว่าเราจะได้มาระดับนี้เนาะนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาใส่แล้วก็มานั่งบ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะก็เลยเอามาบอกเล่ากันนะครับผมใครสงสัยตรงไหนก็พูดคุยสอบถามแล้วกันนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมวิดีโอมันยาวแล้วนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ